สบายดีสบายดีเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้องจ๋าอยู่กับบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง
สบายดี
จะเอ
มาแล้ว
สบายดีป้าลุง
ชิไปใส่
พยายามตรง
สิพากันลงไปหยามโต้งพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ท่านมีภัยลงไปหยามเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอ้
แม่น้องเมินก็ลงไปตั้งแต่
ย ลง
เช้าๆพุ่นละลงไปก็ได้ปลาคอสองสามโต
อย่างเร็วแบ็คแมน
แต่ว่าขนาดมันไหลนี่น้ำป่ามันสิบืนเนาะเพราะว่าเขามันออกแล้วมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝนเบิดมือพี่น้องบรรยากาศแบบ อย่าคืออย่างฝนมันสิโยดลงนี่นะเนาะเมื่อแรงบ่จักสะบุนฝนสิตกเขาอะ
มื้อแรงฝนสิตก
เนาะ
บ่เรือ มันจะคือหมอกนี่ เนาะ
แม่น
เนี่ยบ่ทันได้ก็ครึ้มมันคือหมอก
มันขาวขาวๆ
อืมเป็นอาย
ทำได้อยู่จะไปงมหอยได้อยู่
ได้ในพ่อก้อย
เดี๋ยวคาบเดี๋ยวคาบเสื้อ
ในพ่อก้อยอยู่
แบคทีเรียแต่พ่อก้อย
เออ
เพิ่นหมักเพิ่นหมักก้อยหอย
ก้อยหอย ขายก้อยคอยอายยานเน่อ้าว
ยันตัวว่าเอื้อยนี่เขาก็บอกไปว่าเขา ยันเจอคำเว้าเท่าเท่า
อื้อหืออย่าไปยอม
เหมือนบุญบันดาล
ดันได้พุบผ่านสาวเท่า
ว้าว
อายุเจ้าสี่สิบไปไว้ยังแหงงามซ้ำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์ทางใจ
งามซ้ำเขา ยามน้องแต่ง สาว
สาวสำเนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องคงเป็นสาวขึ้นไหม เจ้าคงจึงงามโซฟาก็สาวใด บนพละอายเถือกใจคักคักสาวเท้า
แต่แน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 ่
สบุนอย่าไปยอมเขาสบุน
แหวนเรื่อง
สบุนเขาเว่าให้เฮาสบุนใส่เฮาด้วย สบุน
มันยังทันเลยจบ
อ้าว
แค่เรือใหม่ ว่าอ้ายจดหมายเอา บนสุดแสนมันได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนาว่าป้าให้เฮาโอ้ยมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าของอกแตกตาย
โอ๊กแตกตาย
ฮัด โอกแตกตายบุธรรมดาเด้อ
ทำบ่ได้นี่โอ๊กแตกตายเลยเนาะ
มีคำเทาเทา
นั่น
แล้วไอ้ร้อยเทาแล้ว
บ่ได้แม่น
น่าร้ายสาแล้ว แต่นั้น
เย็นนะลิ
นั้นนั้นโอ้เย็นสบายดีเนาะครับ
เอ้อ
ห้ามแห่งหนาวเลย
ป่ามันบืดนะแต่เก่าคันบรรยากาศมันลมเนาะนี่เนาะ
หนาวแล้วเจ้าหนาวก็อาบน้ำมันเนาะฮะ
คันบรรยากาศมันลมล้อมเป็นป่ามันสิบืดเลยพี่น้อง
อืม
พอบ่มีทันมีไผลงไป
เขาเห็นบักคอแดง
เมื่อกี้นี่
แม่ลงมาลงไปเต้เช้าๆพุ่นละ
เมื่อกี้นี่มันแดดแหละแดดแหละป้ามันกำลังสิเริ่มแล้วพอดีลมมามันก็อาจสิ
มันแดดขึ้นแดดขึ้น
เฮาเฮามากับอีแม่เห็นบักคอแดงสองตัวบักคอหน่อยตัวหนึ่ง
ปลามันออก
มื้อเช้าเนี่ย
อืมให้ก็คือ
ไป ไปเบิ่งกันพี่น้อง
บักคอแดง
สิได้หรือบ่ได้เนาะ
นั่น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 
จริงๆครับ
อาบน้ำแล้วไม่อยากเปียกอีกนะ
จะว่าหยังก็สะบุญ
ว่าเขาอยู่เรื่องแล้ว
เออขนาดมันเบิดมันก็พอเกี่ยวแล้วเนี่ย
มอง
มันจะเป็นคนโตเนี่ย
หัวใจละเมอ
ตอนคน
นี่ให้ยันแต่ฝนมันคูลงมาเนี่ย
เธอไม่
มันหลอก
มันในเทิงฟ้านะพี่น้องเป็นอันนี้เบิดเลย
ไม่
ตกเดียว
รับรองมาเซินให้
เขาวเฮางามเนาะสะบุญเนาะปีนี้เนาะ
ละล่า
ปี ปีอันก้อนน่ะบ่ได้งามปานนี้ได้
มาหลอก
ปีนี้ซ้ำสิได้เขาย่านตะเกียวตากฝนแล้วปีนี้ปีกายนี่ก็ตากฝน
มาหลอกให้รัก
เบิ่งในใบวีเหลืองไปแล้วสะบุญ
เห็นบ่
เขานะมันแก้แห้งเลยได้หากแต่มันค่าน้ำ
ว่าย่อขึ้นมาให้พี่งมก่อน
บนนี้เห็นแต่ป่าลอยความน้ำใสนะ
น้องใจ
อื้อเขา
เอาซุปเลยได้นี่
มอง
เฮ้ย
เออ
ซุปอะไรนะ
เขานะซุกแห้งแล้วนี่
เดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวแล้วนี่
แม่น
ไอ้อ้อย
มันคาน้ำขนาดเป่งออกเบิดนี่
เขาเห็นไหมอย่างซีน
เหลืองไปแล้วนะ
น้ำสิเบิดเหรอพอดี
บางไงพี่น้องน้องนี่เท้าหลายหลายเขาเจ้ามักมาเอาไปกินมันในเท้าเป็นเงาเป็นเงาอยู่พอ
มันพ่อมาเอาได้เนี่ย
อืมนี่คือพ่อเกี่ยวคุณนะครับมือได้มา
ไปไปไป
ไปไป
โอ้เอโลวันเดอร์ปี
โย่
โย่โย่
มีอยู่บ่
อ้ายเพิ่นก็มีหมู่พี่น้อง มีหมู่เต้นนะสะบุญ
โอ้
ไปข้างนั้นเฮ้ย
อีปู
ไปไม่ถากกับลูกเคยไป
มาเบิ่ง
อีปู
มีบ่
ตกนะเฮ้ย
เอาอีปูก็ปลาคอน้อยก็ปลาเค็งนะ
เด้น้ำมันไหลแต่ก็มันบืนเลย ฮะ
ปลาคอน้อยก็ปลาเค็ง
แม่นบ่
ปลาคอน้อยสองตัวนี่นี่
สิบ่พ่องูบ่ตัวกินปลาน่ะ
เฮ้ย คอแดงนะครับแต่
น้ำชั้นนี้มันบืนได้แต่เก่า
ก็มีปลาซิวนำได้
เอออีปูบักหลายเลย
น้ำมันขาดตอนเอาไว้ลีเนาะดึงโลดสะบุนน้ำมันบ่แห้งนะบ่สอดก็ได้
ดูนะ
มาสอยก็ได้ไหมเท่า
ดูเออ
ดึงไปโลด
เออเออเออ
อิหยัง
หมด
หมดคันบ่
เออ
จัดไปเมทาบุญกับร้านเคย
ปลาซิวปลาซิว
โว้ ปลาซิว
ปลาซิวลงบ่
เออนี่นะ
นี่นี่เอาซิว
มันอีปูน้ำวะอีปูมันคือกะไงโอ้มันคันเต็มเลยวะ
มันจะข้ามพังไปได้
ให้แม่เฒ่ากับหลานเคยหยาม โอ้ปลาซิวนี่เต็มอยู่เดี๋ยวนี้อะ
หากเราเปลี่ยนได้บอกเลยว่าเปลี่ยนได้
โอ้ มันบ่หลายพี่น้อง
โบราณอัน
เอ้ย
แข็งแข็งไหมครับ
เอ้ยเอ้ย
ฮะ
แข็งแข็ง
อย่าเพิ่ม
เอาเอาบ่เบิด
เอาเอาเอาบ่ได้เลยค่ะมันคันเต็ม
อีปู่มันอยากได้เฮ้อบอกเขาไง
บ่
ปลาบืนปะ
อืมได้อยู่ได้
บอกเขาใหญ่บอกเขาใหญ่ดิ
ใช่
อืม
บอกเขาใหญ่
เอาสลัดออกไป
บอกเขาใหญ่
แล้วมุดเข้าไป
ป่ามันสิบ่เบิดจนกว่าน้ำสิเบิดเนาะพี่น้องจนกว่าฝนมันสิเซาตกแต่ละปี
เขาใหญ่บอกเขาใหญ่
ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องแรง
ก็ แม่น
บอกเขาใหญ่
มันบืนลง
อย่า
เอาออกอันนี้นะเอาไปเวียนหูนี้นะ
เอาเอาทางมาใส่ เฮ้ยมี เฮ้ยมีอยู่ได้เฮ้ย
มีเยอะ
เออ
ออกแล้วสาม
บอกเขาใหญ่เขาเห็นบอกเขาใหญ่
ว้าวหมอทำโอ้ยปลาคอใหญ่อีหลีว้าวพี่น้อง
ไม่ใช่
ปากกูของกันเลย
ปลา
เออ
ปลาปูตินเงาๆอยู่มีแต่อีปูในใช่ป่านะ
อืม นี่นะ
หัวลมออกอีปูมันหมักไต่ทนทางยังเสาหลายๆใช่ใช่ใช่
มากิน มันมากินปลาเฮา อืม
โอ้ปลาเข่ง
เออ
มันเบื่อ
อ่ะ เอ้ยร้อยแท้
มันบืนได้บ่หลายน้ำมันเริ่ม
ใช่พอเห็น
น้ำมันเริ่มอยากเบิดแล้ว
ปลาซีมันอยู่ป่าก่อนพุ่น
อืม
คันนะ
จอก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 
ระวังนะครับหมดคันนะไม่เถาตักเอาทางนั้นตักเอาเลยไม่เถา
ไม่ถึงเดา
ว้าวก็พอได้อยู่เนาะเฮ้ย
มันสิบ่
น้ำมันเริ่มสิเบิดแล้วเด้
แม่น
คันฝนตกมื้อแลงนี่อาจสิได้มาเฝ้าอีก เบิ่งฝนคือสิตกอยู่เนาะเฮ้ย
แม่น
โอ้กระปูกระปูนี่นะนี่ไม่เถาะนี่เบิ่ง
ใช้ได้อยู่ไปเบิ่งข้างสบุนก่อน
เอาไปเบิ่งทางไป
แถวข้างห้องพี่น้องพวกก้นลี่นี่ต้องทำมาหาเก็บหอยใช่เนี่ยป่านะรูลินรูลินอยู่พี่น้อง
ปากก็ใหญ่เอา
ในใสมันกระบืนลองเสยเนาะทำอุ้ยหอยทำ
เบิ่งละบ่มือป้าเอาไม้ออกก่อน
ไหน อุ้ยหอย
เออกระปูนี่หัวปลาข้อจนตายซะบุญกระปูมันออกเด้
มีใส่
เด้
มันหนีบตัวไหน
น้ำอยากเบิดมันไต่ออกมาจากหูออกมากินปลา
ปลาข้อน้อยนะ บอกหัวลมออกมันไต่แถวหนทางเอาขี่ออกมายามเช้านั่นก็เนาะ
อืม
โอ้ก็เอาก็ได้อยู่ได้เนาะ
เนี่ยนะน้ำตอนมันอยากเบิดมีแต่ปลาซิวลงเลยกะ
มันบืนเนี่ยป่าบืน
มันบ่มีปลาข้อมีแต่ปลาเค็งกับปลาใหญ่
เจ้าคณะมาหยามคู่รอบคือแตะเก้าก็บ่ได้ดอกพี่น้องพอป่ามันบ่ค่อยลงแล้ว มันถาฝนตกมันจังสิลงอีก
มือมือหน้าก็คงสิเบิดแล้วเพราะว่าน้ำมันเบิดแล้วเด้ถ้าบ่ฝนตก
บ่ฮะต้องดนๆจังหยามขึ้นนั่นนี่พี่น้องพอเบิดมือบ่ทันมีพยายามเด้ถ้าเฮาหยามคู่หอบก็บ่ได้ แยกออกป่าอันกระปุมันหนีบออก มันหนีบกระปุมันหนีบป่าเห็นบ่ใส่โมงนะก็อือสะบุนกุ้งลงไดนะ
ลงยศลงอะ
อืม
มันหักบ่หลายเนาะ
บ่หลายกุ้งทางบ้านเนาะ
แม่น
ทางพู้นน่ะหลาย
อืมแม่สาวกับหลานเคยมาหยามโต่งพี่น้องเอาเมื่อกระปุ
บ่ได้เอามาแต่เมื่อกี้ถ่าย
เอาเมื่อดองไว้เนาะ
มาหลอกให้รัก
ทำนอนบ่อยู่เทียงนี่
แล้วก็ไม่รับรอง
นอนบ่อยู่เทียงนี่ปะเมื่อ
ไป
ไปมา
เออโอ้โหไป
ไปเมื่อลูกลูกเบสิกอปะ
มาหลอกให้รัก
มาเดี๋ยวเล่น
ได้เซยเนาะพอดีทอดนะพี่น้องใส่กระปุกกับอันนะเลือกออกแล้วเนาะ
โอ้ย
เอามันเด่นไหนเนี่ยนะเพราะนั้นบืนได้ซ้ำนี่พี่น้องโบหลายเนาะลงมาว่ายังได้หลายเติบเนาะบ่มีลงมาช่วงค่ำนะก็ได้ ไปทำเมื่อปะ
มามองแล้วเธอ
โอ้ยเอาไว้มันจะกอขาทุกคนเอา
มันจะก่อขาประบุญว่ะ
ไปไหม
มันบ่มีหมักเผ็ด
เอาออกไว้
อืม
ไป
ไปซะ
กลับบ้านเราน้อยครึ่งหนึ่ง
ไปเมื่อ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ห้องห้องดูห้องเพลงเบิ่งแบ่งครึ่งนะให้ป้าลุงฟังดู
แบ่งข้างแบ่งข้างวัดข้างหนึ่งกรรมกันข้างหนึ่งวัดข้างหนึ่งกรรมกันข้างหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล้าข้างหนึ่งข้างหนึ่งกำนันข้างหนึ่งพยาบาลข้างหนึ่งผู้ซอยข้างหนึ่งอบตข้างหนึ่งเขาวัดห้าร้อย
วัดครึ่งหนึ่ง
ห้าร้อย
บ่ต้องแบ่งเลยลอย
แนวแบ่งเบิดทุกคนบ่แบ่งให้ร้อย
แบ่งแล้วนะสบุนเนาะ
จ้ะเราได้แล้วเราก็บิ
ได้ปะก็ให้แบ่งครึ่งแต่ว่า
เราก็ไปปิ้งสองคนเฮาเนาะค่ะไป
เออ ต้องเบรกแล้วลอยคนวะ
วิ่งสองคนเฮา
ไป
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อซอยสิไปเกลือป่าอันที่บะมีเราเลี้ยงใส่กระซังไว้เนาะ เอาเกลือหัวอาหารทอนอิดก็บ่มันบ่ทันค่อยอยากกินเนาะเพอมันยังบ่ลื้อมันเคยกินแต่อาหารแบบธรรมชาติเด้อบ่แม่นป่าเลี้ยงเนาะ
แมน
มาหยามตรงรอบค่ำพี่น้องจ๋าได้เสยกุ้งมันก็ลงเลยเนาะ
อืมมันหักบัหลาย
ปลาซิวก็ลงแต่บ่หลายก้อยกุ้งด้วยเนาะกินก็มากอก
เฮ้ย ไอ้เอ้ย
พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สลอยก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบใจ FC บัสสุขุสุขคนพี่น้องจ้าที่ติดตามและเป็นกำลังใจสลอยด้วยพี่น้องจ้าไปแล้วสบายดี
สบายด
สบายีดี
ยามย่ำได้ก็ได้ยามนั่นพี่น้องตัวรอบนี้มันบ่หลายเนาะป่ามัน
โอ้หอมก็ลงมานำหอม จะอย่างตามก้นมันมาได้
น้ำมันบ่ลงแห้งป่าบ่อยากบืนปานใดเนาะ.